สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เทศกาลกีฬาและวัฒนธรรมบูธปอนโชและซอมเบโลเป็นงานเฉลิมฉลองที่เกิดขึ้นในเมืองเจเนซานโนจังหวัดคูดินามากาประเทศโคลอมเบียโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อเชิดชูอัตลักษณ์และวิถีชีวิตของเกษตรกรในท้องถิ่นผ่านกิจกรรมที่ผสมผสานทั้งกีฬาดนตรีและการแต่งกายพื้นเมืองที่เป็นเอกลักษณ์โดยจุดเด่นของเทศกาลคือการแข่งขันฟุตบอลหญิงที่ไม่ใช่ฟุตบอลทั่วไปแต่ผู้เล่นต้องลงสนามในชุดพื้นเมืองได้แก่สวมใส่รองเท้าบูทที่เกษตรกรใช้ในชีวิตประจำวันปอนโชหรือรูอาน่าซึ่งเป็นเสื้อคลุมหนาที่สื่อถึงภูมิอากาศของประเทศในเทือกเขาแอนดีสและหมวกซอมเบโรของชนเผ่าเซนูและถือเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของโคลอมเบีย ถึงแม้ว่าเทศกาลฟุตบอลนี้จะเป็นกิจกรรมสำหรับผู้ชายในชุมชนแต่เมื่อเสียงเรียกร้องของสตรีเกษตรกรดังขึ้นจึงได้มีการเพิ่มการแข่งขันฟุตบอลหญิงขึ้นมาจนปัจจุบันกลายเป็นหัวใจสำคัญของเทศกาลบรรยากาศการแข่งขันจึงเต็มไปด้วยความคึกคักผู้หญิงนักสู้ในฟาร์มต่างออกมาแสดงพลังผ่านการเตะฟุตบอลในสนามดินที่ตั้งอยู่บนที่ราบสูงกว่า 2,100 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลในเทือกเขาแอนดีสและการแข่งขันยังได้ใช้ลูกบอลหนังวัวแบบพื้นบ้านอย่างไรก็ตามเทศกาลนี้จึงเป็นทั้งการเฉลิมฉลองความสามารถของสตรีในชนบทโดยเฉพาะเกษตรกรหญิงที่ได้ก้าวขึ้นมาอยู่แถวหน้าของสังคมผ่านการเล่นกีฬาและการสืบสานเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่ไม่เหมือนใครอีกด้วย